และด้วยวิธีนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Facebook ก็สามารถเห็นการแจ้งเตือนล่าสุดของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Facebook ของเราเลยนะครับเพราะว่าการแจ้งเตือนเนี่ยมันแสดงให้เห็นบนหน้าจอหลักมือถือของเราแล้วนะครับและถ้าเราสนใจการแจ้งเตือนนี้เนี่ยเราก็สามารถกดเปิดเข้าไปดูได้เลยนั่นเองนะครับ เข้ามาดูการแจ้งเตือนล่าสุดได้ทันทีแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานวิดเจ็ตแบบนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยครับอันดับแรกเนี่ยให้เราเรียกใช้งานวิดเจ็ตมือถือของเรานั่นเองนะครับซึ่งอย่างในมือถือ Oppo เนี่ยเราจะแตะสองนิ้วบนหน้าจอว่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดเข้าหากันนะครับพอรูดเข้าหากันแล้วนะครับมันจะโชว์เมนูวิดเจ็ตเพิ่มเติมมาแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามือถือของคุณผู้ชมเป็นมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ยก็ลองหาวิธีเรียกวิดเจ็ตกันดูนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยถ้าเป็นมือถือ Oppo OnePlus Realme เนี่ยการเรียกวิดเจ็ตจะคล้ายๆกันครับก็คือวางสองนิ้วนะครับแบบนี้บนหน้าจอนะแล้วก็ลูดเข้าหากันแบบนี้นะครับหลังจากที่เราเรียกปุ่มวิดเจ็ตขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับในนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดเจ็ตจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงไปนะครับหาวิดเจ็ตของแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้ผมเลื่อนลงมาเจอแล้วนะครับวิดเจ็ตของแอปพลิเคชัน Facebook นะครับและวิดเจ็ตที่เราจะติดตามการแจ้งเตือนล่าสุดให้อยู่บนหน้าจอของเราเลยนะครับโดยไม่ต้องเปิดเข้าไปในแอป Facebook ก็คือวิดเจ็ตตัวนี้นี่เองนะครับเราก็กดเพิ่มได้เลย พอกดเพิ่มเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยเราสามารถเลื่อนหน้าจอเลือกตำแหน่งวางได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไว้ในหน้าแรกแบบนี้นะครับจากนั้นก็ปล่อยมือนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับการแจ้งเตือนล่าสุดของแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ยจะโชว์บนหน้าจอหลักของเราแบบนี้แล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เจอปัญหาเพิ่มวิดเจ็ตนี้ไม่ได้นะครับนายตึงหนืดอยากให้เพื่อนๆเข้าไปเช็คใน Google Play Store นะครับไปเช็คดูว่าแอปพลิเคชัน Facebook ของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับวิธีเช็คก็คือเข้าไปใน Google Play Store เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราไปที่สัญลักษณ์โปรไฟล์ของเราบริเวณมุมขวาบนนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับจะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ไปต่อที่หัวข้อจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูจัดการแอปและอุปกรณ์แล้วนะครับให้เราดูในหัวข้อมีอัปเดตพร้อมใช้งานนะครับกดเข้าไปดูที่ปุ่มดูรายละเอียดได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยในนี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่รอการอัปเดตทั้งหมดของเรานะครับแล้วดูว่าแอปพลิเคชัน Facebook ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยังนะครับมันมีปุ่มอัปเดตอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้ามันรออัปเดตอยู่ให้กดอัปเดตได้เลยนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมือถือของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมี วิดเจ็ตสำหรับอัปเดตการแจ้งเตือนด่วนจากแอปพลิเคชัน Facebook แบบนี้เลยนะครับ ให้เราได้เห็นอยู่เสมอนั่นเองนะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ